จ้า ยายซ่าพากินพาเที่ยว พี่น้องมื้อนี้ก็มาค่ะพี่น้องค่ะพาพี่ๆเพื่อนๆมาย่างบาร์บีคิวกับครอบครัวนะคะ อ่าวันนี้จะเป็นบาร์บีคิวหมูนะคะพี่ๆขา นี่เลยค่ะ ไม้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย มาเด้อมาเด้อจ้า ตกยามแลงมาจ้ะพี่น้องคะพากันเฮ็ดแบบว่าอันอยากกินหยังยายซ่าก็สิพยายามเฮ็ดให้ในครอบครัวกินนะพี่น้องค่ะ มันแบบว่าได้กินเต็มที่นะพี่น้องเนาะ ขอทาเนยแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะทาเนยไปอีกหน่อยนะคะ เพื่อความแบบว่าให้หอมๆนะคะ พี่ๆทาเนยให้หอมๆนะคะ พี่ๆค่ะ นี่เลยอ่ากลมกล่อมขึ้นและความหอมขึ้นนะคะ เตะจมูกเลยนะคะ พี่ๆนี่ค่ะทาไปพี่น้องค่ะเนี่ย ถ้าเราทำกินเองก็คือได้กินเต็มที่นะเนาะ แล้วก็ประหยัดในครอบครัวด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ ส่วนผสมนะคะ พี่ๆค่ะ ก็จะเป็นหมูสันนอกก็ได้นะคะ พี่ๆหรือว่าจะเป็นไก่ก็ได้นะคะ ผสมนะคะก็จะมีซอสมะเขือเทศ ซอสพริกนะคะ แล้วก็น้ำตาลรสดีนะคะ แล้วก็ผงอาราบิก้านะคะ แล้วก็มีเนยด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ ชอบรสไหนนะคะ หวานหน่อยเปรี้ยวนิดนิดนึงก็กะเอานะคะ พี่ๆค่ะอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ตื้อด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 ื้อตื้อ ทำบาร์บีคิวย่างค่ะ เพื่อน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 ๆมาเด้อมาเด้อตึงดึงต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 ึงโอ้ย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 เดินนั่งเด้อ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 ดึบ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 ฮิวพี่น้อง มาเด้อมากินบาร์บีคิวย่างบาร์บีคิว หมูจ้ามื้อนี้มาเด้อพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง อันหนึงก็เฮ็ดคลิป อันหนึงก็ <laughs> อันหนึงก็ไล่ เอาน้ำมาผม เอาน้ำมาผมข่อยแน่ เอาน้ำมาผมข่อยแน่ฮู้ฮู้ฮู้ข่อยเป็น creator ติดกระแสหนึ่งเปอร์เซ็นต์พี่น้อง โอ้ยโอ้ยข่อยไล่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 ทุกมือไล่ทุกมือ <laughs> โอ้ยข่อยพิมพ์ผิด เพิ่นอัดคลิปเพิ่นอัดคลิปพี่น้อง ฮิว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  จะเชื่อบ่ข่อยเมื่อยเมื่อยแต่ข่อยขึ้นเวทีแล้วอ่ะข่อยต้องเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งพี่น้อง พอลงเวทีน่ะบ่มีไผฮู้ดอกว่าข่อยจังใด <laughs> หนูจะพาไปเที่ยว ไปเที่ยวถ้ำพญานครใครอยากไปเที่ยวกับหนูใครอยากไปเที่ยวกับหนูมามาพี่มาหนูจะไปเที่ยวกัน <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้อง อืม นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้มันสิเป็นแบบเล็กย่างนะพี่น้องเนาะ มันสิมีสองอันยายซ่าก็ออกมา น่าอร่อยอะ หิวแล้วเนี่ยยายซ่าสิย่างอันนี้กินพี่น้องค่ะสิย่างมะเขือเทศน้ำแล้วก็เฮ็ดบาร์บีคิวเด้อแม่เด้อ อันคุณแม่คนน้อยเอ่ยมาเด้อมากินน้ำกันจ้ะพี่น้องค่ะ พี่ๆเพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ พี่ๆค่ะ บาร์บีคิวสุกแล้วจ้าพี่น้องอืมหอมอร่อยชื่นใจ มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า บาร์บีคิวร้อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าอยู่จังหวัดอะไรคะ อยู่จังหวัดอะไรคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะยายซ่าก็มีบาร์บีคิวต้อนรับนะคะ สุกแล้วนะคะ บาร์บีคิว บาร์บีคิวย่างสุกแล้วนะคะพี่ๆ